สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่ในเกม Sonic Speed Simulator กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่วันนี้ได้ทำการอัปเดตอ่าโลกที่ห้านะครับผมนะ นี่ฮะ Hill Top นะครับผมนะ อ่าโบห้าโอเคเดี๋ยวจะมาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะโลกที่อ่าห้าเนาะ อ่ะนี่เลยนะครับ นี่ฮะ เพิ่มไอ้นี่มา นี่เลย Limited อีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ Mega Limited เหมือนกัน นะครับ Chaos Lab Limited เลยนะนี้ Legendary เลยนะห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะผมผมไม่มีงบหรอก ผมก็เลยจะมาซื้อนี้นะฮะหนึ่งล้านนะครับ จัดมา กี่ตัวแล้ววะ <laughs> อ่าสี่ตัวแล้ว โอเค มา ตัวที่ห้า ห้าตัวนะครับ การ อีโว ปึ๊บ ดีกับ อู้ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้ เออ บวกห้าร้อยนี่ตัวนี้ อ่า ใส่ตัวไหนดีวะ Mega Chaos มีสองตัวเลยวะ ใส่ตัวนี้แล้วกัน นี่ตัวนี้ นี่ครับ Thunder Chaos นะครับ โอเค จะไปโลกห้ากันนะครับ ไป let's go ไป อัปเดตโลกที่ห้าเนาะ น่าจะเพิ่มแค่โลกที่ห้าหรือไม่ก็มี obby เพิ่มมานะผมก็ไม่รู้นะครับ อ่ะนะครับ ก็มันมีเบสเพิ่มมาด้วยนะ เออ มันอัปเดตเบสขึ้นมานะครับ เพิ่มมานะครับ ซึ่งอัปเดตนี้นะครับ มีเบสเพิ่มมานะครับ แล้วก็เพิ่มอ่า โลกห้าเนาะที่คุยกันไปนะครับ เมื่อกี้นะครับ น่าจะมีแค่เพิ่มโลกห้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวลองไปดูกันนะว่าโลกห้ามีอะไรนะครับผม ต้องไปสำรวจให้หมดนะครับ มารอหิวนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องไปดูว่า Hilltop มันมีอะไรนะ โอเค ไป Snow Valley ตึบตึบนี่ฮะ Snow Valley โลกใหม่อยู่ตรงไหน มาดูกัน นั่นไงโลกใหม่ นี่ครับ Hilltop Obby ฮะ Obby เป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูกัน อู้โอ้โห Obby โอ้โห ไปยังไงวะเนี่ย อู้โอ้โห อื้อไม่ขึ้น โอ้โห ไปยาก ไปยาก ไปยากกว่าที่คิดนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ทางไป โห โอเค นั่นไงทางไปเจอแล้ว โอ้โห ทางไปโหดมาก โอเค เข้ามา เข้ามาแล้วนะจ๊ะ Hilltop Zone นะครับ นี่ครับ เพิ่มวันนี้มาฮะ สัตว์เลี้ยงนะครับ Legendary นะครับ แล้วก็อันนี้ Legendary นะ แสนสองเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาสำรวจ map ก่อนแล้วกันนะ ว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ โอ้โห map อย่างกว้างเลยนะครับ ทางเดินก็กว้างกว้าง อู้อู้อู้กว้างเกิน ตกแมปเลย เมื่อกี้เห็นวงอะไรคือเขียววะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปดูกัน มันคืออะไรนะครับ โอ้วง หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี เนาะ โอเค เก็บไม่ทัน นี่เก็บเก็บไม่ได้ โอเค ผมยัง ช้าเกินไปนะ speed ผม อู้ map อย่างกว้างเลย ดู map ดิ โอ้โห มีลาวาตรงนี้เนาะ อ่า อู้ map อย่างกว้าง โอ้โห ตรงนี้ก็มีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ลาวาโดนแล้วตายไม่ตายนะฮะ มีข้างล่างอีก แมปอย่างกว้างนะครับผม โอเค ไปดูที่ข้างล่างมีอะไรนะครับ โอ้โห ที่ฟาร์มใหม่เลยนะเนี่ย โลกห้านะครับ โคตรกว้างนะครับ มีลาวาตรงนี้นะเป็นของไฟเนาะ โอ้โหอาตกไปตาย โอ้โห อย่างกว้างเราไปทางนี้มั้งดิ ไปทางเมื่อกี้มาทางซ้ายทางซ้ายมาทางขวาบ้างนะครับ โอ้โห ดูทาง โคตรเคี้ยว โอ้ มีตรงนี้ด้วยขึ้นบนบนรางนะ รางรถไฟ โอ้ เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ทางอย่างกว้างนะครับ แมปโคตรกว้างนะครับ ใหญ่มาก โอ้โห วิธีชีวิตจริงๆฮะ อู้เร็ว เป็นทางรถไฟเนาะ อ่า นะฮะ น่าจะครบรอบเลยแหละ ยังวะ เฮ้ย อะไรอีก โอ้โห มันกว้าง คุณใหญ่มากแมปเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย เมื่อกี้อะไร อ๋อ โอเค อันนี้ที่เก็บนะ มีตู้อีกตู้หนึ่งนะครับ แสนสี่นะ สัตว์เลี้ยงเนาะ อ่า โอเค ซีสัตว์เลี้ยงเนาะ จุดนี้นะครับ ต้องมีจุดแน่นอนนะ จุดสัตว์เลี้ยงนะครับ ต้องมีอีกจุดแน่นอน นี่จะขึ้นไปให้ดู โอ้โห คือเก็บให้ครบไม่ได้อะ โคตรยากอะ มันสูงมากดูดิ โอ้โห แมปยังใหญ่นะครับผม สัตว์เลี้ยงใหม่ก็ชอบนะ โลกใหม่ก็ชอบดิ ยิ่งชอบเลยโลก โลกใหม่ โอ้โห เก็บแบบวิ่งเร็วจนเก็บไม่ทันนะครับ ผม rebirth ไปประมาณสามสิบสี่รอบนะไล่หลังมาอย่างเดียวเลย นะครับผม นะฮะ ก็นี่แหละประมาณนี้สำหรับอัปเดตสั้นๆเนาะ แต่อัปเดตสั้นๆแต่เป็นอัปเดตที่แบบดีมากเลยที่ฟาร์มใหม่นะครับผม โอ้โห ดู นี่ นี่ฟาร์มใหม่นะครับ อย่างดีอะนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตเนาะ นะฮะ ยังไม่มีตัวละครเพิ่มมาใหม่นะครับ ผมดูแล้วนะครับ เมนูนะ ไม่มีนะครับผม ไม่มีนะครับ ตัวละครยังเป็นตัวละคร ห้าตัวละครเดิมอยู่นะครับ นะฮะ เดี๋ยว มาลองสุ่มอันนี้ดูแล้วกัน ไปสุ่มไอ้สัตว์เลี้ยงนะครับผม แล้วก็ไอ้ ไอ้ห่างนะครับ ไอ้เอ้ยไอ้อะไรวะ เอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวไปเก็บเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวไปเก็บเอฟเฟกต์กันนะ เอฟเฟกต์อยู่ตรงที่แรก ที่แรกอยู่ไหนวะ โคตรกว้างอ่ะ ผมไม่รู้เลย กว้างจะไม่รู้ว่าตรงไหนที่แรกนะครับผม ที่แรกอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ได้ทำการตกไปตายนะ เพื่อได้ทราบตำแหน่งว่าที่แรกอยู่ไหน โอเค ตรงนี้เนาะ มา เดี๋ยวมาเปิดกันว่า Legendary นี่จะใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับ มา อัน อันแรกมา เออ ได้สัตว์เลี้ยง <laughs> ได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้เนาะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ได้สายฟ้า โอเค ต้องได้นี้ผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนบูล่านะครับผม โอเค สายฟ้าอีกแล้ว เอ้ย สัตว์เลี้ยง Legendary นะฮะ พื้นที่เต็มนะครับผม พื้นที่เต็มอีก ผมต้องลบ เอ่อ ตัวที่ไม่จำเป็นทิ้งนะครับ อย่างตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวโลกเก่าอะนะฮะ โลกหลังๆ ก็ก่อนๆคือต้องลบทิ้งหมดแล้วนะ เจน Legendary แหละ สัตว์เลี้ยงตัวนี้เนาะ ต้องได้นี้ฮะ อยากรู้มันจะเท่ขนาดไหนนะ Legendary แล้วฮะ สัตว์เลี้ยง น่าจะเอา เอามาอีโวได้แล้วเนี่ย เหลืออีกสองตัวนะครับ เงินเยอะฮะ ไม่ต้องกลัว อ่า ได้เทลส์อีกแล้ว นี่นี่ได้แล้ว เนบูล่านะครับ คูณเท่าไหร่เนี่ย โอ้ สี่สิบ ยี่สิบ เนาะ อันนี้ผมเลเวลประมาณ ห้าสิบแปด อีสามสิบแปด เนาะ นะ ผมต้องเก็บอันนี้ประมาณ อ่า ห้าอันนะ นี่นี่นี่ วีเอฟเฟกก็ใช้ได้นะ อู้ เอฟเฟกสวย เอฟเฟกสวยมาก ผมก็ต้องเก็บห้าอันนะ เพื่ออีกสี่อัน อีกสี่อันเพื่อมาอีโวนั่นเองนะ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ นะ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ